องค์การบริหารส่วนตำบลสายไทยต้อนรับคณะทำงานตรวจติดตามนิเทศและประเมินมาตรฐานการปฏิบัติราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ วันที่ ห้า กรกฎาคมค่ะที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสายไทยนายอาวุธไขแสงปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลสายไทยหัวหน้าส่วนราชการพนักงานและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลสายไทย ร่วมให้การต้อนรับนายณรงค์ศักดิ์หนูอุดมท้องถิ่นอำเภอเกาะลันตาและคณะทำงานตรวจติดตามนิเทศและประเมินมาตรฐานการปฏิบัติราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชุดที่หนึ่งที่เดินทางมาตรวจประเมินมาตรฐานการปฏิบัติราชการขององค์การบริหารส่วนตำบลสายไทยค่ะ การตรวจประเมินในครั้งนี้ค่ะเพื่อพิจารณาและสรรหาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความเข้มแข็งมีการบริหารจัดการที่ดีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตลอดจนสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นประโยชน์แก่ชุมชนในรูปแบบต่างๆเพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนตลอดจนให้กำลังใจแก่ผู้นำท้องถิ่นคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและสร้างแรงจูงใจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆค่ะอันจะเป็นแรงผลักดันประเทศให้ก้าวไปสู่ความเจริญอย่างยั่งยืนต่อไป